กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map i ghoul x ภาพมันไม่โหลดเพราะกดไฟล์มันช้านะ ไม่พูดมากทำเพลงไปเริ่มกันเลย อ๋อมันโหลด โอเคก็ดูเสียงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า ลืมไปผมเปลี่ยนมาพิมพ์ไทยได้ด้วย ผมจะเลือกเป็นแบบไอ้นี่แล้วกันผมไม่เกี่ยวเรื่องผมไม่เกี่ยวโตเกียวกูนะครับ นี่ผมก็ได้ไปซื้อ กูมาใหม่นะครับ ไม่รู้เรียกถูกป่ะ นี่ จะได้ปีกมันบังเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคก็กลับมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับมันจะลักษณะแบบนี้ นี่ ราคาประมาณ3เท่าไหร่นะ30 ล้าน เยนนะครับ ที่ผมมีเงินเยอะขนาดนี้ไม่ใช่เพราะไปฟาร์มนะครับ โค้ด ผมอาจจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับจะมี2โค้ดที่แบบ มีเงินเยอะมากนอกนั้นก็จะแค่1 เยน1 ล้านเยนหมดเลย เราไปฟาร์มเวลกันเลย วิ่งดิช้า ได้ยินว่าไอ้เนี่ยคนสร้าง map เนี่ยเขา จะ อะไรเพิ่มตัวอะไรมาใหม่นี่แหละ ผมก็ไม่เก่งมาก เคยเห็นอะไร ถ้าโจมตีมันก็มีอยู่ประมาณแบบ X E R F ทุกตัวจะมี X E R F หมดเลย ผมยังไม่ได้ปลดล็อกร่าง2นะครับไม่รู้ปลดล็อกยังไงใครปลดล็อกคอมเมนต์ ไป เราจะตัด ไม่เลยว่ะ เจอละ เจอตัวนี้ละตัวกากาผมสามารถตีได้แค่ตัวกากา ตบตบตบโอ๊ย ปิ้ว ปิ้ว อ่ะ ช่วยด้วยปิ้ว เฮ้ยเดี๋ยวไม่มันใกล้ตายเนี่ย จัดการไปดิ มันต้องรีโหลดด้วยนะครับ ปิ้ว ตาย อ้าวเฮ้ยศพหายไปไหนให้กูแดกก่อน ช่างมันเอ้ยเดี๋ยว ฟาร์มเวลมั่งปะไม่รู้มันจะเปลี่ยนตัวอื่นมั่งเมื่อไหร่ ตบตบตบ ตบมันดิ ตบตบ เดท บูม เนี่ยตายแล้วมันแบบ มันจะเป็นบั๊กอะตายแล้วมันจมดินไปเลยอะ โอ้ยตัวนี้ไม่ต้องแดก เนี่ยเหมือนตรงนี้จะเป็นจุดฟาร์มเวล ผมจะฟาร์มเวลเรื่อยๆโอเคก็กลับมาแล้วนะครับผมฟาร์มเป็นเวล6 อัพ status ไปแล้วแต่มันก็ไม่ได้ดีมาก เราจะไม่ตบกับคนไทยนะครับผมจะไปตบกับอังกฤษเดี๋ยวเขาว่าเอา เดี๋ยวไอ้ไทยว่าเอาประเทศเดียวกันมันตบกันทำไม พิมพ์แชทบ้าง ระหว่างเล่นก็พิมพ์แชทบ้างด้วย คนไทยมันเยอะเนี่ยแบบเนี้ย ไทยเยอะมาก
หมาลงน้ำ
มีคนมีกอซิลล่าไหมบ้าง
ไม่ตกนะ หมา
ไปหาตัวฟาร์มก็ดีกว่า ไปตบคนดิ ตบคนดีกว่า โอ้โห คนใส่ชุดไดโนเสาร์ ซื้อ อะไร แชทอะไรกันเนี่ย <laughs>
เขาไป
เอาเฮ้ย ฆ่ากูเพื่อ
เจ๊กู ก็ได้เลย
<laughs> ต้องไปหาใหม่เลย เตรียมพร้อมระวังป้องกันตัวไว้ เงี้ยว ว้าว ว้าว พุ่งแม่งพุ่งพุ่งมาไปหาใหม่ อยู่ไหน อ๋อสุกอแมปไม่ใช่ มึงอยู่ไหนกันเนี่ย ไปแดก ศพฟรีใครอยากแดกเอาไปเลย มากลับมาที่เดิมแล้วพวกมึงทำอะไรกันอยู่เนี่ย โอ้
เดี๋ยวมันเกิด
เวล6ต้องไปฟาร์มใหม่ ฟาร์มเรื่อยๆ ไป นี่ไอตัวกาก เผลอๆตบเดียวตายเลยซ้ำ ลองดิ เงา ตายจริงแหละ แดกดิกดมึงกดดิ แดกดิ อ้าวเฮ้ย เนี่ย มีเหี้ยอะไรกัน ทำอะไรให้มึง ฮะ มึงก็รู้ว่าคนละฝ่ายแล้วมันทำไมไม่ต้องตีกันด้วย คนแหลกแหลกจริง ต้อง ไปหาคนตบ แล้วนี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไงตบแม่งโอ้โอ้โอ้ ตบแล้วเลือดลดไปแค่กระปึงหนึ่ง ไอ้เหี้ยเวลมึงเยอะเวลตันแน่นอนไอ้นั่น อยากปลดล็อกเวลสองล่างสองมันมากเลย ปลดล็อกไม่เป็น ต้องไปซื้อกัน เราจะลองไปซื้อไอ้นี่ดีกว่าอาวุธ
ไม่เอาจริงนะ มันไม่เอาจริง
แตกตุกตุกแตกแตกตรึแตกแตกตริกติ๊กตุก
มาลง
ตุกแตกตรึตัดไปตอนซื้ออาวุธแล้วกัน โอเคเราจะไม่ไปซื้ออาวุธแล้วเพราะอันนี้อาวุธสุดท้าย อย่าฆ่ากูนะว่ากูจะเดินมาถึงไอ้กลุ่มพวกนี้กลุ่มคนไทย XD เนี่ย เฮ้ยว่าไงเพื่อน
เยี่ยมหน่อยเนี่ย
เฮ้ยไง มึงทำอะไรเนี่ย เอาบอสอีกสองตัวเราจะไปกินข้าวก่อน ไม่รู้บอสตัวไหน อิโต้ใช่แล้วกูมีอิโต้ <laughs> จะมีร่างสามนะอะไรมีร่างสามไปดูด้วย โอ้โอ้โอ้แหลกโอ้โอ้ช่วยกูด้วย อยากได้ แป๊บหนึ่งกูถามพวกมันก่อน ทำไง
ด้วย
โอ้ กูไปดีกว่า ไปสู้ด้วยมันตบคนแรก คือแบบว่าตายหาหมดแน่ ไม่ใช่กูนะไม่ใช่พวกมันตายกูเด็กตาย เวล6พวกมันเวล10 ล้านเลยมั้งน่ะ ไหนบอสอยู่ไหนช่วยตบ อ่ะนั่น ว่าแล้ว
ที่จะไม่
นะ จะ สวัสดีเพื่อน ตูรูตูตูรูตูตูเอ้ยมึงก็มีกระเป๋าเหมือนกันนี่ มึงก็รู้สินะว่าอะ what บางคนอาจจะอยากได้แบบ ของฟรี เนี่ยเกลียดบั๊กมาก ของฟรีอย่างเช่นเครื่องประดับฟรีอย่างเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ยผมเอาฟรีนะครับ ง่ายๆเลยวิธีการได้ก็คือไปเล่นแบบไอ้นี่พวกเล่นแบบแจกของฟรีต่างๆจะทำแยกคลิปนะครับ อะไร มึงเป็นอะไรกัน หืม สักลายประเทศไทยมาจากไหนกูอยากได้บ้าง เฮ้ยใครอ่ะ เป็นใคร มึงทำอะไร มึงบ้าเหรอ
แล้วนะ
มึงบ้าเหรอโอ้ยเหี้ย อย่า ให้มันรู้ตัว
ไม่มาชื่อเองอ่ะ
พุ่งเลย บูม กูไม่ยุ่งเองแหละ ลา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 เออใช่พวกตบมัน ตบมันดิ ไม่ตบมันล่ะ ช่างแม่ง
โอ้โห ผมชอบมากทำไมอ่ะ อะไรกัน แต่อะไรก่อนนะ
เวล6มึงทำอะไรเนี่ย มึงบ้าเหรอ
ไม่อยู่
เฮ้ยตัวนี้ ตบฟรีโอ้ยไม่เป็นไรกูเก่งกว่ามึง ตบฟรี ตบตบมันตบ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 ไล่ตบมหากาพย์ ถ้าเกิดกูใช้มือตบมึงตายนี่คือมึงกากมากเลยนะไอ้บอทเอ้ย คือแบบ เมื่อก่อนแบบรหัสเก่าเนี่ยคือกูตบมึงไม่ตายรหัสนี้คือกูตบมึงตาย เป็นอะไรมึงแพ้อีโต <laughs> ลืมชื่อ แบบแฮกเกอร์ใครแฮกเกอร์ ใครเป็นแฮกเกอร์กูจะฆ่ามันทิ้ง อ่ะนั่น บักอีกแล้ว แป๊บนึง
นี่มันใช่รถเจมเหรอเนี่ย
ไม่ชอบแฮกเกอร์ กูเกลียดแฮกเกอร์ หาคนตบเล่นดีกว่า สวัสดีเพื่อนทำอะไรอยู่ เป็นอะไรเนี่ยอ๋อ มีหางสองหาง แต่กูมีอีโต้ ตาย เพื่อนกูตบให้แน่นอน ตบ ตบมันดิ ตบมัน เพื่อนช่วยกูตบด้วย เอ๊ะ ดีเอ้ย อย่า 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 อย่าตบกู กูไปแล้วนะ อย่าตามกูมาตบล่ะ เอาเฮ้ย กูเดินกลับมาทำไมเนี่ย กูรู้แล้วมันฟาร์ม แอดหมดอะ อะไร อะไรของมึง แอดหมด มึงไม่ต้องมาแอดกูนะ เพื่อนกูมีแค่ตัวเดียว เพื่อนมีแค่คนเดียว แพลว แพลวเพิ่งสมัคร Roblox มาใหม่ เฮ้ย หวัดดี มึงทำอะไรอยู่ นี่ผมเองจ้ะ โอ้ โอ้ ตกใจว่าสัตว์ ตัวเบ้อเริ่ม กูมีอีโต้ แมว อะไร ทำอะไรอยู่เนี่ย แฮกก็ได้ ไม่ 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 อย่า อย่า ไปละ เอาไปละ ขอกลับก็ คลิปก็จบไปแล้ว จบ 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 จบนะครับ <laughs> ฟลิตพัน ก็รอคลิปหน้าไป ไม่รู้จะเป็นอะไร เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำคลิป ทำแต่การ์ตูน การ์ตูนโน้บๆ อะ ทำยาก ไปละ บาย